สบายดีสาวๆเนาะสำหรับท่านไหนที่ว่าอยากจะมีผิวขาวเนียนใสเนาะมีออร่าแบบนี้ นิ่มก็มีเคล็ดลับดีๆ หรือว่าอยากจะมาแนะนำสิ่งดีๆ นั่นก็คือนี่เลยผลิตภัณฑ์น้องใหม่เนาะสำหรับผลิตภัณฑ์พอซี่อ่าพอซี่นี่เป็นสบู่เนาะสบู่ฟอกผิวตัวนี้ และตัวนี้จะเป็นนี่เลยน้ำแร่สกัดจากธรรมชาติสองอย่างนี้ใส่ควบคู่กันเนาะขั้นตอนทำอิฐเนาะตัวนี้จะพอกผิวประมาณ สามถึงห้า นาที และต่อจากนั้นก็สกัดด้วยน้ำแร่มาเบิ่งขั้นตอนว่าจะมีความแตกต่างและใส่แนวใด ขั้นตอนง่ายๆเนาะก็คือเขาอาบน้ำปกตินั่นแหละเนาะแล้วก็พอกเปล่าไว้ประมาณห้านาที แต่ว่าตอนนี้นิ่มก็เป็นการสาธิตให้เบิ่งซื่อๆเนาะแต่ตอนนี้นิ่มจะพอกแต่แขนเดียวเท่านั้นเนาะเพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างว่ามันจะแตกต่างกันแนวใดสำหรับแขนที่บ่ได้พอก นี่เนาะหลังจากที่ว่าเราพอกไว้ประมาณห้านาทีเนาะนี่ก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะสำหรับสบู่พอกไว้และสุดท้ายเลยเป็นขั้นตอนสุดท้ายตัวนี้จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ว่าสีดไว้เนาะสีดหลังหลังพอกผิวไว้สั้นๆเนาะนี่สีดจังซี่แล้วก็ลูบเบาๆจะเฮ็ดให้ผิวเรานี่นุ่มหรือว่าซึมเข้าได้ง่ายนั่นเอง นั่นจะแม่นผลิตภัณฑ์พอซี่ที่จะเฮ็ดให้สาวๆ มีผิวเนียนผิวใสเนาะอย่าลืมกันแล้วกันเนาะสองตัวนี้จะช่วยทันได้อย่างแน่นอน